จีนได้ยิงขีปนาวุธถล่มเขตทหารญี่ปุ่นแบบไม่ให้ตั้งตัว เสียงระเบิดสะเทือนเอเชียทั้งภูมิภาค โลกตกตะลึง ความตึงเครียดพุ่งขึ้นระดับสงครามในทันที และวันนี้ ผมจะพาคุณไปเจาะลึกสถานการณ์ทหารที่เดือดที่สุดตอนนี้ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะทุกวินาทีต่อจากนี้ คือไฟสงครามที่แท้จริง เวลา ศูนย์สามนาฬิกาสิบสองนาที ทะเลใกล้ฐานทัพเรือโยโกสุกะของญี่ปุ่นยังคงมืดสนิท ลมเย็นจากอ่าวโตเกียวพัดผ่านอย่างแผ่วเบา เรือพิฆาตชั้นคองโก และเรือพิฆาตชั้นมายะ จอดเรียงรายตามท่าเรือนิ่งสนิท เหล่าทหารเวรยามเดินตรวจตราตามหน้าที่ที่คุ้นเคย ทุกอย่างดูธรรมดาเหมือนคืนก่อนๆ ไม่มีสัญญาณเตือนใดบอกว่าจะเกิดเหตุร้ายแรงขึ้น แต่กลางความสงบเงียบนี้ มีบางอย่างกำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างเงียบงัน เหมือนพายุที่ก่อตัวอยู่หลังเส้นขอบฟ้า เวลา ศูนย์สามนาฬิกา สิบสองนาทีสี่สิบสาม วินาที ในศูนย์เตือนภัยขีปนาวุธของญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่เรดาร์คนหนึ่งสังเกตเห็นสัญญาณผิดปกติบนหน้าจอ เสียงเตือนสัญญาณเริ่มดังขึ้นทีละชั้น ก่อนจะกลายเป็นเสียงหวอที่รัวและถี่ขึ้น เขารีบร้องเรียกผู้บังคับบัญชา เมื่อระบบระบุได้ชัดเจนว่า วัตถุที่กำลังพุ่งเข้ามาคือขีปนาวุธหลายลูกที่ถูกยิงมาจากชายฝั่งเจ้อเจียงของจีน เพียงชั่วเสี้ยววินาที สัญญาณเตือนภัยทั้งฐานทัพถูกเปิดพร้อมกัน เสียงหวอดังก้องกังวานราวกับฉีกท้องฟ้าออกเป็นสองส่วน เวลา ศูนย์สามนาฬิกาสิบสามนาที แสงสีส้มเข้มบนขอบฟ้าปรากฏขึ้นอย่างฉับพลัน ขีปนาวุธแบบ ดี เอฟ ยี่สิบเอ็ด ดี ของจีน จำนวน สิบสอง ลูก พุ่งลงมาจากท้องฟ้าด้วยความเร็วมหาศาล เปลวไฟจากหัวรบสะท้อนผิวทะเลเป็นสีแดงเข้มเหมือนโลหะร้อน ลูกแรกตกกระแทกใกล้อาคารคลังเก็บอุปกรณ์ เสียงระเบิดดังลั่นจนพื้นท่าเรือสะเทือนตามไปด้วย ลูกถัดมาสร้างคลื่นอัดอากาศกระแทกเรือพิฆาตที่กำลังจอดซ่อมจนตัวเรือเอนหวั่นไหว ไฟลุกพุ่งขึ้นจากโกดังด้านหลังราวกับเป็นเปลวไฟจากภูเขาไฟ ทหารหลายสิบนายสะดุ้งตื่น ลุกออกจากเตียงในความมืด ที่สลับด้วยแสงเพลิงสว่างวาบ พวกเขาวิ่งออกมาจากโรงนอนด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตกใจ เวลา ศูนย์สามนาฬิกาสิบ สี่นาทีสิบวินาที
The distress signals are spiking near the coast.
ฐานทัพโยโกสุกะปกคลุมไปด้วยควันและไฟ ทีมดับเพลิงและกู้ภัยเร่งเข้าพื้นที่ที่ถูกโจมตี
Working on it, General.
แม้จะมีเสียงระเบิดรองดังขึ้นเป็นระยะ
This is Admiral Thorne. We are initiating DEFCON three.
แต่ทุกคนยัง คงฝ่า เปลวไฟเข้าไป
All units are to be on high alert.
เพื่อช่วยเหลือเพื่อนทหาร ที่ติดอยู่ด้านใน
I need eyes on that convoy now.
นี่คือครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษที่ญี่ปุ่นถูกโจมตีโดยตรงด้วยขีปนาวุธ ความจริงนี้ทำให้ทั้งฐานทัพตกอยู่ในความมึนงงและสับสน เหมือนทุกสิ่งบนโลกหยุดนิ่ง ยกเว้นไฟสงครามที่กำลังลุกขึ้นตรงหน้า เวลา ศูนย์สามนาฬิกา สิบเจ็ด นาที ในกรุงโตเกียว คณะรัฐมนตรีด้านความมั่นคงถูกเรียกเข้าประชุมฉุกเฉินผ่านระบบสื่อสารพิเศษ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นรับรายงานด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ก่อนออกคำสั่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะถูกใช้ในเวลานี้ คำสั่งให้เริ่มปฏิบัติการ สายฟ้าสีน้ำเงิน นี่คือแผนการตอบโต้ที่ญี่ปุ่นเตรียมไว้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินสูงสุด เวลา ศูนย์สามนาฬิกายี่สิบนาที เสียงเครื่องยนต์ไอพ่นคำรามจากฐานทัพมิซาวะและฮายะคุริ เครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า เอ ของญี่ปุ่นทะยานขึ้นจากรันเวย์ด้วยแรงเร่งเฉียดเสียง ไฟท้ายเครื่องยนต์เรืองแสงสีส้มสดใสบนท้องฟ้าที่เพิ่งโดนปกคลุมด้วยควันของสงคราม ฝูงบินญี่ปุ่นได้รับคำสั่งให้มุ่งสู่ชายฝั่งจีนทันที เป้าหมายคือฐานยิงขีปนาวุธ และศูนย์ควบคุมการโจมตีของกองทัพจีน เวลา ศูนย์สามนาฬิกายี่สิบหกนาที ในน่านน้ำนอกชายฝั่งญี่ปุ่น เรือพิฆาตชั้นมายะ และฮากุระที่ติดตั้งระบบเอจิส เปิดระบบเรดาร์เต็มกำลัง แผงเรดาร์หมุนตรวจจับเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ก่อนคอมพิวเตอร์จะคำนวณเส้นทางยิงตอบโต้ที่แม่นยำที่สุด ขีปนาวุธ เอส เอ็ม ทรี ถูกยิงออกจากเรือพร้อมเสียงแรงดันมหาศาล แสงของมันลากเส้นสีฟ้าขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน
Alert the fleet.
มุ่งหน้าไปยังตำแหน่งยิงของ
Condition one throughout the Hozo sector.
จีนอย่างแม่นยำเป็นเส้นตรง ภาพจากดาวเทียม แสดงให้เห็นกลุ่มควันขนาดใหญ่ลอยขึ้นจากหลายจุดบนชายฝั่งจีน ระบบควบคุมการยิงของจีนบางส่วนหยุดทำงานในทันที คำตอบของญี่ปุ่นรวดเร็วและรุนแรงเกินกว่าที่จีนคาดการไว้มาก เวลา ศูนย์สามนาฬิกาสี่สิบนาที ในสหรัฐอเมริกา โทรศัพท์สายด่วนที่เชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการกลาลาโหมดังขึ้นกลางดึก ประธานาธิบดีสหรัฐเรียกประชุมฉุกเฉินทันที เสนาธิการร่วมรายงานสถานการณ์อย่างเร่งด่วน ทั้งหมดตระหนักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่น คือสัญญาณเริ่มต้นของความปั่นป่วนระดับภูมิภาค ขณะเดียวกัน เกาหลีใต้ประกาศยกระดับเตือนภัยทางทหารขึ้นสู่ระดับสูงสุด เรดาร์ตรวจการ เค เอ เอ็ม ดี เปิดทำงานตลอดเส้นพรมแดนเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวที่อาจเกิดขึ้นจากทั้งจีนและเกาหลีเหนือ เอเชียตะวันออกกำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่ใกล้เคียงสงครามเต็มรูปแบบ ทุกประเทศกำลังจับตามอง เวลา ศูนย์สามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ไฟยังคงลุกไหม้ในฐานทัพโยโกสุกะ เสียงเครื่องบินรบญี่ปุ่นยังดังก้องอยู่บนท้องฟ้า เรือพิฆาตญี่ปุ่นยังล็อกเป้าเรดาร์ทุกลำอย่างระมัดระวัง และที่กรุงปักกิ่ง เหล่านายทหารจีนกำลังมองหน้ากันด้วยความตกใจลึกๆ เพราะคำสั่งตอบโต้ของญี่ปุ่น รวดเร็วและแม่นยำยิ่งกว่าที่จีนคาดหวังไว้หลายเท่า
All stations, confirm contact.
เสียงบรรยายจบลงอย่างหนักแน่น
We have a long-range signature bearing two nine zero, closing fast.
นี่เป็นเพียงจุด เริ่มต้นเท่านั้น ไฟสงครามในเอเชียตะวันออกได้ถูกจุดขึ้นแล้ว
We have a massive swarm inbound.
และไม่มี ใครสามารถรู้ได้ ว่า
Range closing fast.
มันจะลุกลามไปถึงที่ใด
I repeat, weapons free on all targets.
เวลา ศูนย์สี่นาฬิกายี่สิบนาที ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก เรือบรรทุกเครื่องบินรบ ยู เอส เอส โรนัลด์ เนแกน ของกองเรือที่ เจ็ด สหรัฐอเมริกา เริ่มเปลี่ยนเส้นทางอย่างเร่งด่วน สัญญาณวิทยุภายในเรือดังต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่บนดาดฟ้าบินเร่งนำอาวุธขึ้นลิฟต์เครื่องบินอย่างต่อเนื่อง เสียงลมกระแทกกับโครงเหล็ก ขนาดยักษ์ของเรือบรรทุกเครื่องบินดังก้อง คำสั่งของสหรัฐชัดเจน ญี่ปุ่นคือพันธมิตรหากถูกโจมตี สหรัฐต้องเข้าช่วยเหลือทันทีตามสนธิสัญญาความมั่นคง เครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ ทริปเปิล ไฟทยอยขึ้นบินจากเรือบรรทุกเครื่องบิน พวกมันพุ่งเข้าไปยังเขตสู้รบอย่างรวดเร็วเหมือนลูกศรสีดำที่แหวกกลางท้องฟ้า เวลา ศูนย์สี่นาฬิกาสามสิบสองนาทีที่เกาหลีใต้ ศูนย์บัญชาการทหารสูงสุดในกรุงโซล เปิดระบบเตือนภัยทุกระดับ เสียงประกาศถูกส่งไปทั่วเขตทหาร เช่นเดียวกับในค่ายทหารบนภูเขา และฐานทัพริมชายฝั่ง รัฐบาลเกาหลีใต้แถลงสั้นๆ แต่หนักแน่นว่า หากญี่ปุ่นถูกโจมตี เกาหลีใต้จะไม่ยืนดูเฉย เรือพิฆาตชั้น เค ดี เอ็กซ์ สาม ของเกาหลีใต้เริ่มออกจากฐานทัพจินแฮ ระบบเรดาร์ขนาดยักษ์บนเสาเรือหมุนด้วยความเร็วสูง เตรียมเข้าสนามรบร่วมกับพันธมิตร เวลา ศูนย์สี่นาฬิกาห้าสิบนาที ในขณะเดียวกัน เกาหลีเหนือกลับเลือกเส้นทางตรงกันข้าม ทางการเปียงยางออกถ้อยแถลงฉบับสั้นว่า เกาหลีเหนือขอสนับสนุนจีน เพื่อสกัดกั้นอิทธิพลของสหรัฐและญี่ปุ่น ไม่นานหลังจากประกาศ เกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ลงสู่ทะเลญี่ปุ่น คลื่นน้ำกระเพื่อมยกสูง ท่ามกลางความตกใจของทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ซึ่งหมายความว่า ตอนนี้แนวรบได้ขยายใหญ่ขึ้น
We're showing multiple incursions on the Delta line.
ไม่ใช่เพียง ญี่ปุ่น กับจีน
Confirmation on those targets.
แต่คือ
Are they hostile?
ญี่ปุ่น
They're activating weapon systems now.
เกาหลีใต้สหรัฐอเมริกา ปะทะกับ จีน และเกาหลีเหนือ เวลา ศูนย์ห้านาฬิกา
Port side array is failing, Captain.
ศูนย์ห้า นาที
We can't comply.
กองทัพเรือจีนเริ่มเคลื่อนกำลังออกจากเซี่ยงไฮ้ หนิงปอ และชิงเต่า เรือพิฆาตไทย ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า เรือฟริเกตไทย ศูนย์ห้าสี่ เอ และเรือดำน้ำขับเคลื่อนพลังงานนิวเคลียร์จำนวนหลายลำ กำลังพุ่งเข้าสู่ทะเลจีนตะวันออก แนวเส้นการปะทะกำลังก่อตัวอย่างรวดเร็วเหมือนเงามืดไหลรวมกัน เวลา ศูนย์ห้านาฬิกา ยี่สิบ นาที ฝ่ายญี่ปุ่นเองก็ไม่ยอมเสียเปรียบ เรือพิฆาตชั้นมายะ ฮากุระ คองโก ฮาทาเปะ และคิริชิมะ เคลื่อนตัวออกจากฐานทัพตามลำดับ ธงชาติญี่ปุ่นโบกสะบัดอยู่เหนือเสากระโดงเรือท่ามกลางสายลมเช้าตรู่ ทุกนายรู้ดีว่าสิ่งที่กำลังจะมาถึงคือการรบทางทะเลครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี เวลา ศูนย์ห้านาฬิกาสามสิบสามนาที กองเรือสหรัฐและญี่ปุ่น รวมตัวกันในทะเลญี่ปุ่นตอนใต้ เกาหลีใต้เสริมกำลังเข้าประจำตำแหน่งทางตะวันตกเฉียงใต้ จนเกิดเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ขณะที่จีนเคลื่อนกองเรือขึ้นมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ และเกาหลีเหนือคอยสร้างแรงกดดันจากทางเหนือ แผนผังของสงครามเริ่มชัดเจน ทะเลจะเป็นสนามรบหลัก และทุกลำ ต่างกำลังรอจังหวะปะทะครั้งแรก เวลา ศูนย์ห้านาฬิกา ห้าสิบ นาที เสียงเตือนภัยบนเรือพิฆาตญี่ปุ่นดังขึ้นพร้อมกัน เรดาร์ตรวจจับพบฝูงโดรนจีนจำนวนมาก กำลังปักหัวลงมาจากระดับความสูงกว่า เจ็ดพัน เมตร เรือญี่ปุ่นยิงปืนต่อสู้อากาศยานขึ้นสกัด แสงของกระสุนติดตามเส้นสายบนฟ้าเหมือนลวดลายแห่งความตาย โดรนหลายลำถูกยิงตกกลางอากาศ แต่บางลำยังสามารถพุ่งเข้าใกล้ระยะโจมตีได้ ทันใดนั้น เรือพิฆาตของสหรัฐทำการยิงมิสไซล์ซีสปาโรขึ้นสกัด ระเบิดกลางอากาศเป็นลูกไฟสีแดง สว่างวาบเหนือผิวน้ำ แรงระเบิดสะท้อนเงาบนเรือของพันธมิตรทุกลำ เวลา ศูนย์หกนาฬิกาศูนย์ห้านาที จีนตอบโต้ทันที เรือฟริเกตไทป์ ศูนย์ห้าสี่ เอ ยิงขีปนาวุธต่อสู้เรือผิวน้ำ หลายลูกออกมาเป็นแนวโค้งสูง เสียงไซเรนบนเรือญี่ปุ่นและสหรัฐดังอีกครั้ง ระบบป้องกันบนเรือเริ่มเปิดการยิงสกัด ทั้งฝั่งพลังงานลำแสง ทั้งฝั่งมิสไซล์
Showing multiple red alerts in Sector.
กลุ่มควัน สีเทาอ่อนพุ่งกระจาย เหนือฝั่งตะวันออก
I see it.
ของทะเลจีน
Divert power to the shields immediately.
การปะทะเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เวลา ศูนย์หกนาฬิกายี่สิบสอง นาที ฝ่ายพันธมิตรวิเคราะห์สถานการณ์ภายในไม่ถึงหนึ่งนาที ก่อนตัดสินใจเปิดฉากตอบโต้ขนาดใหญ่ เรือพิฆาตชั้น เค ดี เอ็กซ์ ทรี ของเกาหลีใต้ และเรือพิฆาตชั้นมายะของญี่ปุ่น ยิงมิสไซล์รุ่นล่าสุดแบบประสานงานกัน เป้าหมายคือเรือพิฆาตไทย ศูนย์ห้า ศูนย์ ของจีนที่กำลังเคลื่อนเข้าใกล้ เสียงมิสไซล์พุ่งออกจากแท่นยิงดังสั่นสะเทือนเหมือนเสียงคำรามของสัตว์ยักษ์ เส้นทางการบินเป็นไปอย่างแม่นยำ ไม่กี่วินาทีต่อมา แสงสว่างจ้าก็พุ่งขึ้นกลางท้องทะเล
不能再这样下去了。
แรงระเบิดทำให้คลื่นน้ำซัดกระแทกเรือทุกลำในบริเวณนั้น
你以为我不知道吗？我们继续接触建议。
จีนสูญเสียเรือพิฆาตขนาดใหญ่หนึ่งลำในทันที ลูกเรือหลายคนถูกโยนออกจากเรือขณะ มันกำลังจมลง ภาพนั้นถูกส่งกลับไปยังศูนย์บัญชาการของจีน และทำให้ความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด เวลา ศูนย์หกนาฬิกาสี่สิบนาที เกาหลีเหนือพยายามยิงขีปนาวุธเพิ่ม แต่ถูกกองทัพเกาหลีใต้สกัดจนหมด ระบบป้องกันทางอากาศของเกาหลีใต้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์
报告火势向右转移，
ทำให้เกาหลีเหนือเริ่มเกิดความลังเล สถานการณ์บีบอัดทุกนาที
顶住，水衣不够。
กำลังและยุทธวิธีของพันธมิตรเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด
医护兵，这里需要支援。
จีนเริ่มตระหนักว่าการสนับสนุนจากเกาหลีเหนืออาจไม่เพียงพอ และอาจกลายเป็นภาระมากกว่าเป็นประโยชน์ บรรยากาศของสงครามเริ่มเปลี่ยน คำถามใหม่เกิดขึ้นในทุกห้องบัญชาการ จีนจะเดินหน้าต่อไป หรือจะเริ่มเสียเปรียบอย่างถาวร เสียงบรรยายปิดท้ายของส่วนที่สองดังขึ้นอย่างหนักแน่น การต่อสู้ยังไม่จบ แต่รูปเกมเริ่มชัดขึ้น ฝ่ายพันธมิตรกำลังผลักดันจีนเข้าสู่มุมที่ยากจะกลับออกมาได้ และสมรภูมิครั้งต่อไป อาจเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของสงครามนี้ เวลา ศูนย์เจ็ดนาฬิกาสิบนาที ท้องฟ้าเหนือทะเลจีนตะวันออกยังเต็มไปด้วยควันของมิสไซล์และเศษซากจากการสกัดยิง กองเรือของพันธมิตร ญี่ปุ่น สหรัฐ และเกาหลีใต้ ยังคงจัดรูปขบวนอย่างมั่นคง เรดาร์ทุกลำหมุนต่อเนื่องเหมือนหัวใจเหล็กที่ไม่ยอมหยุด เต้น
The northern line is compromised.
ในทางกลับกัน
They are retreating faster than anticipated.
กองเรือ จีนเริ่มกระจัดกระจาย ระบบควบคุมหลายจุดติดขัดจากการถูกโจมตี ขวัญกำลังพลลดต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด จีนพยายามเรียกกองหนุนเข้าพื้นที่ แต่ความเสียหายที่ได้รับตั้งแต่เช้ามืดทำให้แผนทั้งหมดไม่เป็นไปตามคาดการณ์ เวลา ศูนย์เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้า นาที สหรัฐ
抓住我的手，快！
เปิดปฏิบัติการทางอากาศระยะที่สอง เครื่องบินทิ้งระเบิดบี ทู สเตล ออกจากเกาะกวม บินเข้าหาเป้าหมายในจีนโดยไม่มีเรดาร์จีนจับสัญญาณได้ ระเบิดเจาะเกราะพิสัยไกลถูกปล่อยลงสู่ศูนย์สื่อสารและฐานเรดาร์สำคัญสองแห่งของจีน ทำให้กองบัญชาการส่วนหน้าไม่สามารถสื่อสารกับกองเรือได้อย่างปกติ การขาดข้อมูลและคำสั่งที่ชัดเจน คือจุดอ่อนที่เริ่มทำให้จีนเข้าสู่ภาวะเสียเปรียบอย่างหนัก
二六一七四，不可接受的实况，王将军，
เวลาศูนย์เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
侧内调控全撇了，根本没有，
ญี่ปุ่นเริ่มปฏิบัติการตอบโต้ลึกภายในชายฝั่งจีน
是情报有误。
ฝูงบิน เอฟ สามสิบห้าเอ
The fire is too close. We have to jump.
ของญี่ปุ่นพุ่งต่ำเข้าใกล้เขตยิงของจีน เครื่องยนต์คำรามสะเทือนอากาศ เสียงเตือนจากระบบ
Missile telemetry stable.
ตรวจจับของจีนดัง
T minus thirty seconds to impact.
ขึ้นต่อเนื่อง แต่มันสาย เกินไป
All units, prepare for confirmation.
อาวุธปล่อยนำวิถีความแม่นยำสูงของญี่ปุ่นถูกยิงโจมตีแหล่งเก็บขีปนาวุธ
Target neutralized. Strike successful.
และพื้นที่รองรับการเติมเชื้อเพลิงของกองทัพเรือจีน ทำให้ความสามารถในการยิงโต้กลับของจีนลดลงอย่างรวดเร็ว เหมือนดาบที่ถูกหักทิ้งกลางสนามรบ เวลา ศูนย์แปดนาฬิกาศูนย์ศูนย์ นาทีเกาหลีใต้เดินหน้าปฏิบัติการของตนเองบนผิวน้ำและตามแนวพรมแดน
全体にな、せど、目視をかなせよ。
เรือตรวจการและเรือพิฆาตเกาหลีใต้โจมตีเรือจีนที่เคลื่อนมาใกล้เขตแดนทางทะเล ขณะที่บนบก กองทัพบกเกาหลีใต้ยิงปืนใหญ่ตอบโต้การยั่วยุของเกาหลีเหนือที่ยิงปืนใหญ่มาใส่เขตปลอดทหารในช่วงเช้า ฝ่ายเกาหลีใต้ควบคุมสถานการณ์เหนือกว่า ทำให้เกาหลีเหนือเริ่มลังเลว่าจะยืนอยู่ฝั่งจีนต่อไปได้หรือไม่ เวลา ศูนย์แปด นาฬิกา
I need a status report on the fire.
สิบห้า นาที
Someone get this radio working now.
เกาหลีเหนือส่งสัญญาณบาง อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เรดาร์ของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ตรวจพบว่ากองกำลังของเกาหลีเหนือกำลังหยุดการเคลื่อนพล บางหน่วยเริ่มถอยกลับจากพรมแดน ราวกับกำลังทบทวนทางเลือกของตนเองใหม่ ในศูนย์บัญชาการของจีน มีรายงานว่ากองเรือจีนเสียหายมากเกินไป เรือพิฆาตหลายลำถูกยิงเสียหายอย่างหนัก รวมถึงเรือขนาดใหญ่บางลำที่ไม่อาจควบคุมเสถียรภาพได้อีกต่อไป เวลา ศูนย์แปดนาฬิกาสามสิบนาที เสียงระเบิดครั้งใหญ่ดังขึ้นกลางทะเล ภาพจากโดรนพันธมิตรเผยให้เห็นเรือพิฆาตไทย ศูนย์ ห้าศูนย์ของจีน
These numbers cannot be accurate. It's a massacre.
ถูกลำแสงพลังงานความร้อนสูงยิงใส่จากเรือของสหรัฐ จนเกิดระเบิดตามจุดสำคัญหลายจุด ท้ายเรือยุบตัวลง น้ำทะเลไหลเข้าอย่างรวดเร็ว ก่อนเรือลำใหญ่จะจมสู่ก้นทะเลอย่างสมบูรณ์ การสูญเสียครั้งนี้ทำให้จีนแทบหมดกำลังใจ ไม่เพียงเพราะกำลังรบลดลง แต่เพราะมันทำให้โลกเห็นถึงจุดอ่อนที่จีนคิดว่าซ่อนไว้อย่างดี เวลา ศูนย์แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที เกาหลีเหนือประกาศผ่านสถานีวิทยุภายในประเทศว่า เกาหลีเหนือจะไม่เข้าร่วมการสู้รบกับจีนต่อ และจะถอนกำลังทั้งหมดจากพื้นที่ใกล้พรมแดนกับเกาหลีใต้ ประกาศนี้ทำให้จีนช็อก เพราะจีนหวังให้เกาหลีเหนือสร้างแรงกดดันทางเหนือ เพื่อแบ่งกำลังของเกาหลีใต้ แต่ตอนนี้เกาหลีเหนือเลือกที่จะถอย เพื่อไม่ให้ประเทศของตนพังไปพร้อมกับจีน
报告首长，所有通讯中断，彻底失去联系。
เวลา ศูนย์ เก้านาฬิกาสิบห้านาที
损害管制小组前往库马区。
พันธมิตรเพิ่มแรงกดดันขั้นสุดท้าย กองเรือญี่ปุ่นและสหรัฐยิงมิสไซล์ร่วมจำนวนหลายสิบลูก เข้าถล่มเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนที่กำลังล่าถอย แม้เรือจะพยายามหลบในหมอกควันและใช้เครื่องรบกวนสัญญาณ แต่การโจมตีพร้อมกันทำให้ทุกระบบของเรือใหญ่ทำงานติดขัด ไฟลุกท่วมลานบิน ก่อนจะหยุดนิ่งกลางทะเล ภาพนี้ถูกถ่ายทอดไปยังศูนย์บัญชาการของจีน เหมือนค้อนหนักตีลงกลางความหวังสุดท้ายของพวกเขา เวลา ศูนย์เก้านาฬิกาสี่สิบ นาที จีนประกาศผ่านช่องทางไม่เป็นทางการว่า ต้องการเปิดเจรจาและขอหยุดยิง หลังจากกองทัพเรือและกองทัพอากาศเสียหายหนัก ขีดความสามารถในการรุกลดลงเกือบทั้งหมด พันธมิตรยอมรับการเจรจา แต่ตั้งเงื่อนไขอย่างเข้มงวด รวมถึงการจำกัดกำลังรบของจีนในบางพื้นที่ และให้จีนรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีญี่ปุ่น เวลา สิบนาฬิกาศูนย์ศูนย์นาที เสียงระเบิดเงียบลง ควันสู้รบเริ่มจางหาย เรือรบของพันธมิตรลดความเร็วและเข้าสู่โหมดรักษาการ สงครามครั้งนี้กินเวลาหลายชั่วโมง แต่สร้างรอยแผลลึกในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออก จีนต้องยอมรับความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ เกาหลีเหนือหันหลังให้จีนในช่วงเวลาสำคัญที่สุด และความเป็นผู้นำระดับภูมิภาคที่จีนเคยใฝ่ฝัน ถูกลดทอนลงในชั่วพริบตา เสียงบรรยายปิดฉากสงครามดังขึ้น สงครามจบลง แต่ความเสียหายยังคงอยู่ นี่คือบทเรียนที่เตือนมนุษยชาติว่า เมื่อความทะเยอทะยานก้าวข้ามเหตุผล ไฟสงครามจะเผาทุกสิ่งที่ขวางหน้า และไม่มีผู้ใดหลุดพ้นจากผลลัพธ์อันเจ็บปวดของมันได้ ขอบคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามเรื่องราวความตึงเครียดทางทหารในวันนี้จนจบ หากคุณชอบเนื้อหาสงครามและสถานการณ์โลกแบบเข้มข้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ของเรา แล้วพบกันอีกครั้งในตอนต่อไป ขอให้ทุกท่านปลอดภัย และสันติภาพอยู่กับโลกใบนี้เสมอ